ไปยัง โอ้เฮ้ยไอ้เชี่ยกูปิดประตู fuck อ่ะเฮียเอาตีตลกเอวดีครับทุกคนผม Domerlost และตอนนี้อยู่กับเกม Uncle Chuck Incorporated ก็เป็นเกม horror ที่เล่าถึงบริษัทผลิตหุ่นยนต์แห่งหนึ่งที่มีชื่อว่า Uncle Chuck ได้ปิดตัวลงอย่างปริศนา เราในฐานะนักสืบจึงแทรกซึมเข้ามาในบริษัทที่ถูกทิ้งร้างเพื่อหาเบาะแสว่าทำไมบริษัทนี้ถึงปิดตัวลง ตัวเกมที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้ก็ยังไม่ใช่ตัวเกมตัวเต็มนะ ยังเป็นตัว demo อยู่เลยป่ะเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูใน demo กันเลยดีกว่า ในปี สองพันห้า บริษัท Uncle Chuck ซึ่งเป็นบริษัทผลิตหุ่นยนต์ชื่อดังได้ประกาศล้มละลายอย่างกระทันหัน และได้ย้ายทรัพย์สินหุ่นยนต์ทั้งหมดไปที่สำนักงานใหญ่ทางเหนือของรัฐ มีข่าวลือว่ามีเทปลับเปิดเผยสาเหตุที่แท้จริง เบื้องหลังการถูกปิดตัวของบริษัทซ่อนอยู่ในสำนักงานใหญ่ที่ถูกทิ้งร้างนี้ ภารกิจของเราก็คือจะต้องตามหาเทปดังกล่าวและหลบหนีออกไปโดยไม่ให้ใครรู้ตัว เฮ้ยของแบบนี้ของชอบผมเลยสาย stealth อ่าเข้าเกมมาละ อย่างแรกเลยก็ กดไลค์กันก่อนนะจ่ายค่าผ่านทางกันมาก่อนเลย อ๋อ นี่เป็นบริษัทนะเนาะโลโก้แบรนด์ เมาส์เร็วเกินไปหรือเปล่าเนี่ย มืดมากเลยอ่ะ อันนี้ผมเพิ่มแสงแล้วนะ อ๋อ มีช่อง item ด้วยครับ เหมือนจะต้องใช้คีย์การ์ดแฮะ แต่เราไม่มีคีย์การ์ดอะสิ หาจากตรงไหนอะ ผมก็เพิ่งสอบเสร็จเลยนะเนี่ย ไม่ได้ลงคลิปมาสองสามอาทิตย์แล้วนะ โอ้ให้ตายเถอะมืดเป็นบ้าเลยแล้วคีย์การ์ดอยู่ไหนวะเฮ้ย มีหีบเหรอ กดดูตัวอย่าง นี่น่าจะเป็นคีย์การ์ดนะเนี่ย เอามาดิ แล้วนั่นไฟฉาย โอ้เราก็หาตั้งนาน ใช้เลย feel คล้ายๆแบบเกม Resident เลยเนี่ย พวก item อะไรพวกนี้ ใช้ โอ้พระเจ้ามันมืดเป็นบ้าเลยว่ะ สวิตช์ไฟ กด E เพื่อเปิด มีใครอยู่ไหมครับ ฮัลโหล นี่บริษัทเหรอเนี่ย มันดูเหมือนเป็นบ้านมากกว่าเลยอะ เทปลับ ได้อะไรมาวะ alkaline battery เป็นถ่านครับ เอาไว้ใส่กับไฟฉายเนาะ เอ๊ะ เกมนี้มีแบตหมดด้วยเหรอ ได้กุญแจมา ยังไม่รู้ครับว่าเป็นกุญแจอะไร ข้างล่างเปิดได้ โอ้ มีให้สำรวจเยอะเหมือนกันนะเนี่ย นั่งดิ ห้องนี้มีอะไรอีกไหมอะ มีเป็นเครื่องเล่นเทป เราเข้ามาดูหน้าจอไม่ได้ครับ โอเค เปิดไฟได้ เราไปทางซ้ายก่อนแล้วกันเนาะ นี่เป็นห้องน้ำหรือเปล่าอ่าใช่จริงด้วย มีอะไรให้น่าสำรวจหรือเปล่าเนี่ยชักโครกก็ดูธรรมดาฮะ ผมอ่านคำอธิบายของเกมแล้วแบบตอนหน้าเข้าเกมนะ เหมือนเขาจะให้เราหลบหุ่นยนต์ด้วยนะ เลเวลหนึ่ง แล้วฝั่งนู้นเป็นอะไรอ่ะอ๋อเลเวลสอง ผมควรไปห้องไหนดีอ่ะ <laughs> มีรูปเป็นตุ๊กตุ่นน่าจะเป็นตัวโลโก้ครับ โอ้ ได้อะไรมาเพิ่มเนี่ย อ๋อเป็นยาครับไว้กินเพิ่มความเร็วกับรักษามันจะมีหลอดเลือดอยู่ตรงมุมซ้ายล่างเนาะ โอ้ อะไรเนี่ย สมุนไพรเฮ้ยนี่มันกัญชาวะเนี่ยก็เป็นยาฮิวของเราเลยแล้วครับ งั้นฟาร์มของแค่นี้ก็น่าจะพอละมั้ง วิทอรี่ไว้เก็บของเหรอเอาไปด้วยหมดนี่แหละ ปะ มีให้เลือกสองเลเวล เราลงไปเลเวลหนึ่งกันก่อนดีกว่านะ ตามระดับแล้วเราก็ต้องไต่ตามระดับหนึ่ง สอง สาม ประตูมึงจะไม่ปิดใช่ไหม โอ้โหมืดแบบนี้ ปุ่มเปิดไฟอยู่ไหนเพื่อน มันนี่ปุ่มเปิดไฟเหรอ นี่เปิดไฟอ่ะ นี่ไง เปิดไฟแล้วมันก็น่ากลัวอยู่ดีอ่ะ โอ้โหมืดทั้งสองทางเลยฮะ บรรยากาศมันวังเวงมากเลยอะทุกคน ถึงแบบมันเงียบไม่มีเสียงอะไรก็เหอะ ไอ้พวกนี้เราต้องสำรวจหรือเปล่าเนี่ยเป็น background เฉย ใช้ได้ไหมอ๋อต้องหารหัสมาใส่ อืม ไปฝั่งดูดีกว่า โอเคไม่มีอะไร หวังว่านะ โอเคเป็นห้องแคบๆครับนึกว่าจะมีอะไรให้เรา เจ้ากระพุ่มสิ มีกระดาษ เป็นกระดาษเปล่าๆเลยเหรอเพื่อน นึกว่าจะมีอะไรให้เราแบบ ใช้เป็น puzzle ได้สิ มีสมุนไพรเหรอครับ ทำไมมันให้ของเรามาเยอะอย่างเลย อ๋อมีห้องนี้ที่ผมยังไม่ได้เปิดเหรอตรงหน้าทางเข้าเนี่ย จริงด้วย ผมพลาดไปได้ไงวะเนี่ย มีห้องเก็บของเอ่อเอาสมุนไพรเก็บไปแล้วกันนะไม่ได้ใช้หรอก กุญแจเหรอ กุญแจสีฟ้า ผมว่ากำลังจะมาสำรวจดูซ้ำเลยว่าผมพลาดอะไรไปไหม ได้เจอพอดีเลย กุญแจมันเอามาเปิดตรงนี้ไม่ได้มันจะไปเปิดตรง ห้องทางเลเวลสองนะ ที่พาที่เราผ่านมา เฮ้ยทำไมตรงนี้มัน นี่ผมไม่ได้เปิดไฟเหรอมันมืดหมดแบบนี้ โอเค เปิด เปิดได้จริงด้วย อ่ะกุญแจหายไปแล้ว อุ๊ยอุ๊ยกระตุกกระตุกอะไรโหลดผีใช่ไหม ฮัลโหลครับ เฮ้ยมีเสียง เสียงอะไรก็ไม่รู้ เดินโง่ๆเลยล่ะ มึงอย่านะ ร้องนะ โอเคยังไม่มีอะไร งั้นเดี๋ยวเรามาฟาร์มของกันดีกว่า นี่แหละเวลาแห่งความสุขของผมก็คือการฟาร์มของ ไม่มีอะไรตัวอะไรมาแบบโอ้โหไม่มีตัวอะไรมา เอ้าเมื่อกี้มันไม่เห็นเราเหรอ โอ้โห หัวใจผม กระเด้งกระดองเลย ไปยังอะ เชี่ยมไปไหนแล้วอะ ตาแดงๆโอเค ว้าย ว้าย เอ้า อุ้ยมันตีแรงมากเลยอะ โอ้โหก็นึกว่ามันโง่ ที่ไหนได้แม่งเล่นกูแล้ว เอ้าเรื่องใหม่เลยเหรอ โอ้โหเกินไป โอเคแล้วก็มาถึงจุดนี้อีกครั้ง อย่างแรกเลยผมขอไปหา ห้องก่อนแล้วกัน มายังวะ ยังไม่ได้ยินเสียงครับ ปิดก่อนเนี่ย นี่เป็น ตู้เซฟเหรอ เหมือนมันจะมาละ ตู้เซฟต้องหารหัสมาใส่ กี่ตัววะสี่ตัว แล้วมันมีคำใบ้อะไรในห้องนี้ไหมเนี่ย What เสียงใกล้มาก อยู่หน้าห้องไหมวะ เชี่ยมันอยู่หน้าห้อง มันใกล้มากเลยอะทุกคน ทางแม่งแบบมีทางออกทางเดียวด้วย ไปยัง ไปนู่นละเฮ้ย ก็บ้าแล้วมัน <laughs> มันวนกลับมา โอ้มันไปทางนั้นด้วยอะเลี้ยวเข้าตรงข้างหน้านั่นน่ะ มันเป็นทางที่เราต้องไปไง เดี๋ยวต้องรอมันออกมาก่อน ไปยัง What เชี่ยทางนี้แม่งปิด ขอ กูขอเข้าก่อน โอเค วู้นึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว มีไอเทมให้เราสำรวจครับ เอากระดาษออกก่อนแล้วกัน เพื่อใส่มาทำไมเนี่ย ไม่ได้มีอะไรให้ผมอ่านเลย เอาอย่าบอกนะว่าไอกระดาษตรงห้องเลเวลวัน มันก็มีรหัส แต่ผมแบบลืมกด E อ่าน โอ้โห stupid เลยเรา หนึ่งสามเจ็ดเก้าหรอ ต่อไปไอของชิ้นนี้ เอ๊ะ มีกระเป๋าครับ อ่า ขยายช่องกินด้วย เสียงมันใกล้อะทุกคน ไม่รู้ว่าแบบมันอยู่ทางไหนอะ ตรงห้องตรงนั้นก็ปิดด้วย เสียงมันเหมือนจะอยู่ขวาเลยอะ เดินไปผมจะตายไหมวะ ไม่เดี๋ยวก่อน ยังไม่ได้ทัน save เลย อ่า save ก่อน save ก่อน โถเว้ย โอเค มี save แล้วก็อุ่นใจแล้ววะ ไปละไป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  โอเค เสียงแบบอยู่ใกล้อะแต่ยังไม่เห็นตัวเลย หนึ่งสามเจ็ดเก้า ใช่ปะ เอ้า ไม่ใช่เหรอ มันเป็นรหัสอะไรไอหนึ่งสามเจ็ดเก้าเนี่ยที่ผมถ่ายมาเนี่ย หรือมันเป็นไอรหัสห้องเลเวลหนึ่งวะ มันอยู่ไหนวะ ผมได้ยินเสียงมันแบบ ทั่วเลยอะแต่ไม่รู้มันอยู่ไหนอะ หลบก่อน โอเค เรามาถึงนี่แล้ว ขอเปลี่ยนแบตไฟฉายก่อนเลย ใช้ โอ้ อะไรผ่านหน้า โอ้โหเฮียเอ้ยเฮ้ยโอ้ shit fuck restart โอเค เรามาเริ่มตรงนี้ ไม่แย่ครับ ไม่แย่ ทำไมไฟมันปิดหมดเลยวะ มันปิดไฟเหรอเนี่ย โอ้ โอเค มันไม่รู้ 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 ชิงเงี้ยมอง คือตอนเนี้ยผมพยายามแบบ จะไปตรงตรงนี้เว้ย ประตูเนี้ยที่มันล็อกเนี่ย เห็นปะมันต้องใช้รหัส เฮ้ย โอ้โห เชี่ยมึงต้องให้กูไปเปิดไฟก่อน โอเค มา เฮ้ย ทำไมมันมืดอย่างงี้วะ มันบั๊กเหรอ What ขอร้อง ถูกไม่เอาหน่ะเกม หนึ่งสามเจ็ดเก้า หนึ่ง สาม เจ็ด แล้วก็เก้า อ่ะ สวย โอเค ขอปิด โอ้ save เลยครับ save เลยตอนนี้ ไม่ไหว ไม่ไหว กดดันเป็นบ้าเลยฮะ กดดันที่ต้องไปเล่นใหม่เนี่ย มีกระดาษแล้วก็ตัวเป็น สีน้ำเหรอ มีอะไรที่สำรวจอย่างอื่นไหม อ่ะ กด E อ่าน หนึ่งสี่สี่เจ็ด โอเค ภารกิจของเราตอนนี้ก็คือเราต้องกลับไปตรง ตู้เซฟอยู่ ทำไมฝั่งนี้ มันมืดแบบนี้ผมใจคอไม่ค่อยดีเลยอะ วิ่งฝ่าไปเลยได้ปะ เอ้า what the fuck ต้องไปเอากุญแจเลเวลสอง คือ เอ้า นี่โหลดเซฟใหม่แบบของมันรีหมดเลยเหรอ โอ้โห เกม อ่า จะไม่ผิดอยู่ตรงนี้ นาน อย่าให้บรรยากาศมันเข้าครอบงำ แล้วเรา อุ๊ย ผีโหลดผีแน่เลย ตู้เซฟ ตู้เซฟทางไหนนะ ตู้เซฟทางนี้ปะ อ่า โอเค หนึ่งสี่สี่เจ็ด สวย ได้มาแล้ว เพิ่งเห็นกระดาษเลย อันนี้ผมอ่านไปยังเนี่ย อ๋อ ยังเลยเนี่ยนะ เป็นบันทึกอันที่สามวันที่เก้าพฤศจิกาปีสองพันห้า คนเขียนเป็นลิซ่าคาริตันนักวิเคราะห์ด้านความปลอดภัย โปรโตคอลด้านความปลอดภัยมีความเข้มงวดมากขึ้น บวกกับมีความกังวลเพิ่มมาด้วย คำสั่งล่าสุดของ Arbitrage ทำให้หลายคนเกิดตั้งคำถาม ว่าซอฟต์แวร์ตัวใหม่กำลังจะถูกทดสอบในระดับที่ใหญ่ขึ้น และมีการพูดถึงว่าหุ่นยนต์ animatronic จะมีอิสระมากกว่าที่เราตั้งใจไว้ตอนแรก วิศวกรบางคนบอกว่า เอ ไอ อาจเชื่อมต่อกับเครือข่ายภายนอกได้ เรื่องนี้ยังเก็บเป็นความลับ แต่สิ่งที่ฉันรวบรวมได้มีแผนที่จะใช้หุ่นยนต์ของเราเพื่อความบันเทิงเท่านั้น แนวคิดที่จะให้พวกมันทำหน้าที่เป็นทหารดูไม่ค่อยน่าเชื่อถือเท่าไหร่ แต่ด้วยสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ฉันไม่แปลกใจหรอก ฉันจะรอดูสถานการณ์ต่อไป อืม งั้นจากภาพที่เราก็แปลว่าตัว เอ ไอ มันแบบพัฒนากว่าที่คิด แล้วตัวไอ้มิสเตอร์ Arbitrage เนี่ยอาจจะเป็นแบบ ซี อี โอ ของบริษัทนี้นะ ที่เอาแบบใช้ในทางการทหาร ซึ่งอันนี้เป็นโน้ตอันที่สาม ผมคิดว่าผมน่าจะพลาดไปสองอันเลยล่ะ แล้วในนี้มีเทปอยู่ข้างใน เราได้เทปนี้มาแล้ว งั้นเดี๋ยวขอเซฟก่อนแล้ว โอ้โห What the fuck ทีม ทุกคนไฟฉายผมบั๊ก เดี๋ยวดิ มันไม่ใช่บั๊ก มันแบตหมดนี่หว่า บ้าเอ้ย แล้วผมไม่ได้เอาถ่านมาด้วยไง โอ้โห แล้วกูจะมองอะไรเห็นวะเพื่อน แล้วไฟแม่งปิดหมดเลยอะ ขอร้องเถอะ มันมีถ่านสักอันสองอันไม่ได้เหรอวะ โอเคตรงนี้ โอ้ โอ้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  อย่านะ ขอร้องละ ไปเถอะต้องการกุญแจพิเศษ ไอ้เหี้ยแม่งมืดเกินผมไม่เห็นอะไรเลยทุกคน อ่าโหลดใหม่โหลดใหม่ โหลด อ้าวเกม crash โอเค แล้ว what the fuck แล้วผมโหลดมาใหม่ทำไมไฟมันดับหมดเลยวะ แม่งเลวร้ายกว่าเดิมอีกอะ เอาแล้วไฟฉายผมแบตหมดอีกเหรอ ให้ตายเถอะนะ ผมหมดอารมณ์ไปเก็บไอตัวโน้ตที่เหลือแล้วเนี่ยตอนนี้แบบต้องหาแบบสวิตช์ไฟมืองมหาสวิตช์ไฟก่อน ผมเจอโน้ตอันแรกละของวันที่สามมีนาปีสองพันห้าของพนักงานซาร่าวิสกินนักพัฒนาซอฟต์แวร์ระดับ junior เดี๋ยวผมสรุปให้เลยแล้วกันนะก็คือเขาตั้งใจพัฒนาหุ่นยนต์สำหรับทำพิซซ่าครับเสิร์ฟพิซซ่าอะไรพวกนี้แต่ไอตัวไอคุณมิสอมิทรีเนี่ยเขารู้สึกไม่พอใจพยายามกดดันให้วิศวกรของบริษัทเนี้ยพัฒนา เอ ไอ ให้ดีขึ้นยิ่งขึ้นแล้ว เอ ไอ ตัวใหม่ที่แบบกำลังพัฒนาเนี่ยมันดูแบบก้าวล้ำเกินไปแบบก้าวหน้าเกินไปทำให้ตัวพนักงานเขาก็รู้สึกแบบแปลกๆอยู่เหมือนกันว่าแบบ เอ ไอ นี้มันเอาแบบมาไว้สำหรับ entertain เด็กเหรอบันทึกอันที่สองวันที่สิบห้ากรกฎาคมปีสองพันห้าของหัวหน้าทอมเกรสันวิศวกรสรุปสั้นๆเลยก็คือ ซี อี โอ ของที่นี่เขากำลังจะเปิดตัว เอ ไอ ตัวใหม่ที่สามารถตอบโต้แบบมีปฏิสัมพันธ์กับเด็กๆได้แล้วตัววิศวกรคนนี้เขาก็ได้ยินข่าวหรือว่าวัตถุประสงค์อีกอย่างหนึ่งของ เอ ไอ นี้คือการควบคุมเครือข่ายแล้วก็ความสามารถที่แบบปรับปรุงขึ้นใหม่ซึ่งทั้งหมดเนี่ยถูกปิดเป็นความลับถ้าอ้างอิงจากโน้ตอันที่สามก็จะมาใช้ในทางการทหารแน่นอน โอเคได้โน้ตมาละ ที่เหลือแค่ออกไป มันอยู่ตรงนั้นเลยว่ะมันจะเข้ามาไหม เฮ้ยมันจะเดินทางนี้เหรอ มันเดินทางนี้ ใช่เหรอวะ ไป ทู ให้ตายเถอะเหนื่อยจากการสอบก็ต้องมาเจอ ผีแบบนี้อีกเลยเนี่ย โอเค โอ้ ชิต save เลย save ก่อนเหนื่อยขี้เกียจเล่นใหม่ ไปยัง โอ้เฮ้ยไอ้เหี้ยกูปิดประตู fuck อ่ะเฮียเอาตีตลกเอว ปุ๊บ เสียงแบบแม่งทั่ว map อ่ะทุกคนไม่มีผลทำให้เรารู้เลยว่าตำแหน่งมันอยู่ไหนอ่ะ ยาก็ให้มาทำไมก็ไม่รู้อ่ะมันตีเราสองทีตายอ่ะ ไม่ทันได้ใช้ผมก็ตายซะแล้ว ไปแล้ว กูไปแล้ว ขอบคุณที่เล่น อ่า demo โอ้โห เป็น demo ที่เหนื่อยมากเลยอะยังต้องพัฒนาอีกเยอะเลยครับ เอาล่ะจบไปแล้วนะกับเกม horror อีกหนึ่งเกมนะ กดไลค์กด subscribe หน่อยนะทุกคนนะหวังว่าแบบจะยังแบบไม่ลืมกันนะ หายสองสามอาทิตย์เนี่ย ช่วงนี้ผมก็ได้หยุดยาวแล้วล่ะเดี๋ยวผมสัญญาเลยนะทุกคนนะ ว่าผมพยายามจะลงคลิปอย่างขั้นต่ำอาทิตย์ละสองคลิปอะต่ออาทิตย์แล้วกันสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วก็กดไลค์กด subscribe หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมเลยนะ มันสำคัญจริงๆเลยเนี่ยแล้วมันก็เป็นการดันแบบอัลกอริทึม YouTube แบบให้ทุกคนอื่นเห็นคลิปผมด้วย เอาล่ะ งั้นสำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้แหละบ๊ายบายจ้า เจอกันคลิปหน้า